สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลของอาวุธนะครับต่างๆที่จะมาเป็นอาวุธ เรียกว่าเป็นอาวุธใหม่นะครับในแพทช์ หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะครับ ก็ตัวของ Official Website เนี่ยเขาได้มี ลงข้อมูลอัปเดตกันแล้วนะครับ ในวันที่ผมทำคลิปเนาะก็เป็นข้อมูลสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องของตู้แบนเนอร์ที่จะมาใน หนึ่งจุดสาม มาแล้วนะครับ ก็คือ ตู้ตัวละครก็จะตามที่เห็นนะครับ ก็จะ พอ หนึ่งจุดสาม อัปเดตเนี่ยจะเป็นเซียวกับชาวคณะก่อนนะครับ ตามแบนเนอร์นี้นะครับ แล้วก็ตู้อาวุธนะครับ ก็คือตู้นี้นะครับที่จะเข้าพร้อมกับแพทช์ หนึ่งจุดสาม เลยนะครับ โดยตู้นี้ระยะเวลาจะอยู่ที่ ยี่สิบ วัน นะครับ จะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับอ่า ตัวแพทช์เนี่ยอัปเดตวันที่ สาม กุมภาพันธ์เนาะ ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับอาวุธเท่านั้นนะครับ เรื่องของตัวละครเรายังยังไม่คุยกันนะนะครับ ก็ จะมีดาบเล่มใหม่นะครับอ่าเป็นดาบเล็กนะครับ หรือว่า long sword นั่นเองนะครับ เป็น limited นะ ก็คือตามรูปนี้เลยครับ เจ้า Primordial Jade Cutter นะครับ อันฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็คือ Primordial Jade Wing Spear อันนี้ หอกเขียวเนี่ยมีมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วเนาะ ก็ทีเนี้ยไอ้ดาบไอ้ดาบเนี่ยเป็น limited นะครับ แต่หอกเนี่ยก็คือมีปกตินะครับ พอหมดแล้วก็ยังไปตามหาได้ จากตู้ถาวรหรือว่าหลุด rate ตู้อาวุธก็ยังหาได้อยู่นะครับ แต่ดาบเนี่ยเขาลงไว้ว่าเป็น อ่าเป็น limited weapon นะครับ ก็คือถ้าไม่เปิดตอนที่ตู้มันมาก็จะหายไป นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถของอาวุธทั้งสองชิ้นนี้นะครับ จาก อาจจะเป็นข้อมูลของเว็บไซต์ Genshin Honey Hunter World นะครับ เหมือนเดิมเนาะมา ก็ Primordial Jade Cutter นะครับ ก็เป็นดาบสาย Critical นั่นเองนะครับ อาวุธ ห้า ดาว นะครับ โดย stat นะครับที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ มีพลังโจมตีที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ crit rate ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นดาบที่ crit rate สูงมากๆครับ น่าจะสูงที่สุดในเกมแล้ว นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ crit rate สูงตัวของ Base Attack ก็เลยไม่ได้สูงมากนะครับ เออ อยู่แค่ ห้า ร้อย กลางๆ เท่านั้น พวกอาวุธ อาวุธ สี่ ดาวบางอันเนี่ยยังมี Base Attack ที่เยอะกว่าอีกนะครับ เออ ก็ แต่ว่ามันได้ crit rate ที่สูงกับพลังโจมตีระดับนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นดาบ เป็นดาบของสายโจมตีที่เป็น top tier ก็ได้ อ่า นั่นแหละเนาะ เป็นดาบ top tier ก็ว่าได้นะครับ คือ crit rate มันสูงมากๆอ่ะ ดาบเล่มนี้อันเดียวนี่เอาอยู่ครับ เรื่องของ crit rate เนี่ยไม่ต้องไปหาเพิ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับ ไปลุ้นแบบ Artifact of Long อีกนิดหน่อยได้ ห้าสิบ แล้วนะครับ เออ แล้วตัวเอฟเฟกต์นะครับ ก็ จะได้เลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับ มาเพิ่มเป็นพลังโจมตี ก็ตีกลมๆให้สมมติว่าตัวละครที่ถือดาบเล่มนี้ มีเลือด สองหมื่น นะครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบ หน่วยครับ อ่า มันเป็นเพิ่ม Attack Bonus นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเพิ่มในค่าตัวของ stat เลย หรือว่าจะมาเติมเป็น Final Damage เนาะแต่เนี้ยจากการสอบถามนั่งคุยกันตอน live stream เนาะกับกับคนดูนะครับ มีคนแนะนำมาว่า ก็น่าจะเพิ่มในหน้าต่าง stat เลยนั่นแหละนะครับเออถ้าเพิ่มในหน้าต่าง stat เลยการที่พลังโจมตีขึ้นมาอีก สองร้อย กว่าๆเนี่ยเยอะนะนะครับใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือตีเลือดประมาณ สองหมื่น นะเพราะว่ามันก็ได้มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะตัวละครดาบมือเดียวเนี่ยข้อเสียมันคือส่วนใหญ่แล้วเลือดไม่ค่อยเยอะเนาะคือตัวเลือดมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับก็ตีกลมๆเผื่อๆไว้ บางตัวอาจจะได้แถวๆหมื่นแปด หมื่นเก้าก็ยังเพิ่มเยอะในปริมาณที่โอเคอยู่แหละนะครับอันนี้ผมตีเผื่อๆว่าเลือด สองหมื่น นะ แล้วก็อ่าขัดเกลานะครับ ถ้าขัดเกลาก็จะได้ขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเลือดนะครับเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบนะครับก็จะเพิ่มเลือดขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของพลังโจมตีที่เอาเลือดมาคิดเนี่ยก็คือจะเพิ่มขั้นละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบใหม่อันนี้นะครับเป็นดาบ limited นะครับส่วนหอกอ่าไปดูกันต่อนะครับสำหรับหอก Primordial Jade Wing Spear อันนี้น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะหอกนี้มีตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับเป็นหอกคลินะครับก็ที่เลเวลเก้าสิบนะครับพลังโจมตีอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่ครับเยอะมากๆนะครับเทียบกับดาบเมื่อกี้นี่แซงไปแบบโอ้โหสองช่วงตัวนะครับเยอะกว่าร้อยกว่าจะสองร้อยเอานะครับเออเยอะมากๆนะครับหกร้อยเจ็ดสิบสี่เลยนะครับเออก็แซงดาบมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ crit rate ยี่สิบสองอ่ะอันนี้จะเป็นทางแบบ crit rate ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่า base attack สูงนั่นเองเนาะแล้วตัวเอฟเฟกของหอกเนี่ยก็คือเมื่อทำการโจมตีนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่นานหกวิโดยเก็บ stack ได้สูงสุด เจ็ด ขั้นนะครับ เจ็ด ขั้นนี่เยอะมากนะขั้นละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้นะครับจะเกิดขึ้นทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินะครับก็คือตีว่าเกิดขึ้นเกือบจะตลอดอะถ้าเราโจมตีเข้าไปก็เก็บ stack damage ได้เกือบตลอดอะ ศูนย์จุดสาม วิเกิดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถเลี้ยง stack จน stack เต็มขั้นเจ็ดได้ตลอดเนี่ยจะได้เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็คือแรงๆเลยนะครับสำหรับสายซอยทั้งหลายที่ตีตลอดโจมตีต่อเนื่องตลอดนะครับหอกอันนี้ก็เป็นหอกที่น่าจะรีด ดี พี เอส ได้ดีที่สุดในเกมอีกอันหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะมาเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่เขาบอก patch นะครับทีเนี้ยอันนี้เนี่ยมันอยู่ถึงแค่วันที่ยี่สิบสามนะครับโดยระยะเวลาของ patch ใหญ่ patch หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่หกสัปดาห์เนาะอันนี้คือก็ตีไปแค่ประมาณครึ่งทางเท่านั้นนะครับยี่สิบวันปกติแล้วเนี่ย patch ใหญ่ patch หนึ่งเนี่ยพวกตู้อาวุธเนี่ยมันจะมาสองตู้นะครับมันจะมาสองตู้ทีนี้อีกตู้หนึ่งเขายังไม่ได้บอกแต่ว่าเขามีบอกรายชื่อมาแล้วนะครับว่าจะมีอาวุธอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูกัน <coughs> อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือหัวข้อที่สามนะครับคืออุปกรณ์ใหม่นะครับ New Equipment เนาะก็เมื่อกี้ตรงช่วงแรกเนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลที่เขาบอกมาแล้วนะครับก็คือจะมี ตัวดาบนะครับเนี่ย Five Star Sword Primordial Jade Cutter นะครับแล้วก็ หอกเขียวอันเมื่อกี้นะครับก็คือ Primordial Jade Wing Spear เนาะ ก็ทีนี้นะครับระยะเวลาก็ตามนั้นนะครับถึงวันที่ ยี่สิบสาม ทีเนี้ยเขามีติดดอกจันไว้ครับ ก็คือจะมี Staff of Homa นะครับเป็นหอกนะครับแล้วก็ Lithic Spear ก็เป็นหอกเช่นกันนะครับแล้วก็ Lithic Blade อันนี้เป็น Claymore นะครับก็คือดาบใหญ่นั่นเอง นะครับ will appear in future event wish นะครับก็คือจะมาในการอธิษฐานในอนาคต คาดว่าน่าจะเป็นตู้ที่จะมาหลังจากตู้นี้นะครับหลังจากตู้ดาบเขียวหอกเขียวอันนี้นั่นเอง นะครับก็มาดูข้อมูลกันไปเลยเนาะหาดูไว้ให้แล้วนะครับก็มาดูที่ เจ้าหอกไฟนี่ก่อนนะครับอันนี้น่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับตอนข้อมูลหูเต๋าหลุดออกมาเนาะเพราะว่ามันเป็นหอกที่หูเต๋าเขาถืออยู่ตามรูปตาม แหล่งข่าวต่างๆนั่นเองนะครับก็คือเป็นหอก crit damage นะครับอันนี้ถ้ามาจริงๆอะนะ ถ้าไม่ดีอ่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นหอก crit damage โดยที่ เลเวลเก้าสิบนะครับพลังโจมตีหกร้อยแปดนะครับ base attack หกร้อยแปดแล้วก็ crit damage หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างสูงทีเดียวสำหรับ crit damage นี่มัน artifact ชิ้นหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ artifact อ่า artifact ชิ้นสุดท้ายเต็มๆเลยนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วเอฟเฟกก็คือ ได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าที่ขั้นแรกนะครับจะได้ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อ่าอันนี้ก็คือ เอา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดสูงสุดของผู้ใช้นะครับมาเป็นพลังโจมตีนะครับแล้วก็ ถ้าตัวละครเหลือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งหลอดนะครับจะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดหมายความว่าถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับแล้วใช้หอกเล่มนี้จะโจมตีแรงขึ้นที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ แล้วที่การขัดเกลานะครับก็จะได้เลือดเพิ่มขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะคล้ายๆเจ้าดาบหยกอันอันที่ดูไปก่อนหน้านี้เนาะ เรื่องของ เอช พี เนี่ยได้ขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของเปอร์เซ็นต์เลือดที่ได้ แบบเลือดเต็มเนี่ยขั้นละ ศูนย์จุดสอง นะครับแบบเลือดเต็มขั้นละ ศูนย์จุดสอง เลือดน้อยเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดสอง เหมือนกันอ่ะ ศูนย์จุดสอง หมดเลยนะครับ เออก็ ศูนย์จุดสอง หมดเลยก็เป็นดาบที่ ตีแรงตามเลือดนะครับถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดก็จะยิ่งตีแรงขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้อันนี้เยอะนะ อันนี้คือเพิ่มอีกเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงๆเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับเออสำหรับหอกอันนี้นะครับแล้วก็อ่ะทีนี้อีกสองชิ้นจะเป็นของสี่ดาวนะครับก็คือ Lithic Blade แล้วก็ Lithic Spear นะครับก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูที่ดาบใหญ่กันก่อนอ่ะ ก็ตัวของ stat อันนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับที่เลเวลเก้าสิบเนี่ยได้ห้าร้อยสิบนะครับ base attack ห้าร้อยสิบแล้วก็ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้พลังโจมตีอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ก็คือสำหรับตัวละครทุกตัวที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับที่มาจากหลี่เย่นะครับหรือว่าเมืองหินนั่นเอง นะครับคือตัวละครที่มีพื้น เรียกว่าไงดีปูมหลังนะครับเป็นตัวละครของฝั่งหลี่เย่เนี่ย ถ้าใส่อาวุธนี้นะครับ จะตีแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ crit rate เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สูงสุด สี่ ขั้นนะครับ สี่ ขั้น อันนี้คือถ้าเป็นตัวละครที่มาจากหลี่เย่แล้วใช้เนี่ยแรงแน่ๆนะครับ แรงแน่ๆ stack สี่ ขั้นนะเยอะนะครับ เจ็ดเปอร์ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แล้วครับ คือตีไปสี่ทีคือ stack เต็มแล้วดีได้ cri ด้วยนะครับ ได้ critical ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเป็นของ สี่ ดาวนะครับ เออ เป็นของ สี่ ดาว ถ้าตัวตู้ rate up เข้ามาแล้วแบบเปิดได้บ่อยๆหน่อยก็ขัดเกลากันไม่ยากมากนักเนาะ โดยที่การขัดเกลาก็จะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่ง ขั้นนะครับ Attack เนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปด เป็น เก้า เป็น สิบ Crit Rate ก็เช่นกันนะครับ เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ขั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธสี่ดาวอันใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ หอกล่ะ หอกก็น่าจะเช่นกันนะครับ ตัวหอกก็คุณสมบัติเหมือนกันครับ เป็นตัวละครที่มาจากหลีเย่นะครับ ก็จะได้เอฟเฟกต์เหมือนกันเลยนะครับ พลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ crit rate สามเปอร์เซ็นต์ เก็บ stack ได้ สี่ ชั้นนะครับ จากการโจมตีนะนะครับ เออ จากการโจมตีเก็บ stack นะครับ แล้วก็อันนี้ base attack อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ครับ แล้วก็ attack แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับหอกเนี่ย base สูงเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ เออ เปอร์เซ็นต์น้อย ส่วนดาบใหญ่เมื่อกี้จะเป็น base น้อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเนาะ มันก็จะสลับสลับกันประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลอาวุธใหม่ทั้งหมดที่จะมาใน patch หนึ่งจุดสาม เนาะ ไม่รวมของซ้ำนะ ที่เรารู้ในตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ข้อมูลมาจากเว็บ Genshin Honey Hunter World นะครับ มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เผื่อเขามีการปรับเปลี่ยนในอนาคต เพราะของมันยังไม่มา มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่เป็นข้อมูลชุดแรก ยังไงก็ฟังหูไว้หู ดูดูไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันครับ เผื่อใครเล็งๆอันไหนไว้ เผื่อใครจะข้ามตู้นี้ไปรอหอกไฟหอก crit damage เนาะ สำหรับคนที่งบน้อยใช่ไหมเออ เผื่อเราเล็งๆไว้แล้วว่าเราจะเอาอันนี้เท่านั้น ตอนนี้เราจะได้ไม่เสี่ยง จะได้กำเงินไว้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่กำลังเล็งๆเรื่องของตู้อาวุธต่างๆเอาไว้เนาะ คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้ครับ ไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆมาอัปเดตให้อ่าท่านผู้ชมได้รับทราบกันเนาะ ใครมาดูคลิปนี้แล้วยังไงกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ